ฉะนั้นตอนนี้วิธีที่เราจะศึกษาพระพุทธศาสนาก็มีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นเอง หลายท่านกล้าบัญญัติทฤษฎีลัดขึ้นมา ว่าน่าจะมีหนทางลัด ถามว่าในโลกนี้ใครมีกรุณาที่สุด พระพุทธเจ้า พระองค์น่าจะบอกว่าภิกษุทั้งหลายสูตรนี้เป็นสูตรสำเร็จสูตรลับสุดยอดสั้นที่สุดง่ายที่สุด น่าจะมีใช่ไหม แต่ที่จริงก็มีนะพุทธพจน์สั้นๆอ่ะสูตรลับที่สุดมีนะ ทำทั้งปวงประชุมลงที่ความไม่ประมาทอย่างเงี้ย ใช่ไหมนี่ก็ง่ายที่สุดนะ <laughs> สั้นที่สุด ในเอกานิบาตอ่ะหมวดหนึ่งทั้งหลายแหละ นั่นแหละสูตรง่ายที่สุดแต่ว่าไอ้ง่ายของท่านไม่ใช่ว่าเราเอามาตีความเองนะง่ายคำนั้นก็คือเอาปิฎกสามนั่นแหละไปอธิบายศัพท์นั้นศัพท์เดียว อย่างคำว่าไม่ประมาทใช่ไหม ไม่ประมาทคืออะไรคือสติสติเกิดร่วมกับจิตกี่ดวง เกิดร่วมกับเจตสิกกี่ดวงสงเคราะห์เป็นขันธ์อะไรได้บ้าง เป็นอินทรีย์เป็นพละเป็นมรรคเป็นโพชฌงค์ไหม ไปเรื่อยแล้วคราวนี้เยอะกว่าเก่าอีกเอ๊ะทีแรกก็ว่ามีสติก็เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมเรียนหนักๆเข้าเอ๊ะชักไม่รู้สักอย่างมันยากไปทั้งหมดเลย นะแต่อย่าลืมว่าพุทธศาสนาเป็นของของคนมีบุญจริงๆนะถ้าหากว่าไม่มีบุญเนี่ยนะอย่างไรก็รับไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งนะคนที่จะศึกษาพระพุทธศาสนาได้นะปฏิสนธิอย่างน้อยทวิเหตุหรือติเหตุ ถ้าไม่ทวิเหตุหรือติเหตุศึกษาคำสอนไม่ได้ปฏิสนธิด้วยอเหตุกะ เรียนไม่ได้ ถึงเป็นมนุษย์ด้วยอเหตุกะก็เรียนไม่ได้ เดรัจฉานอเหตุกะเหมือนกันไม่ต้องพูดถึงเลย มนุษย์ที่เป็น ทวิเหตุกะหรือติเหตุกะนะถ้าตั้งจิตไว้ผิดก็ศึกษาไม่ได้ นะถ้าเป็นมิจฉาปณิธินะตั้งจิตไว้ผิดก็ศึกษาไม่ได้ไม่มีกัลยาณมิตรเป็นต้นก็ศึกษาไม่ได้มีกัลยาณมิตรแต่ขาดความเพียรพยายามก็ ศึกษาไม่ได้เพราะฉะนั้นปัจจัยนี่ต้องมากนะคัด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  เคยได้ยินนะเขาคัดว่า ในโลกนี้สัตว์น้ำกับสัตว์บกอันไหนมากกว่า สัตว์น้ำมากกว่านะสัตว์น้ำมากกว่าสัตว์บกนะ สัตว์บกเนี่ยนะสัตว์ตามชนบทกับสัตว์ในเมืองไหนมากกว่า นะชนบทเนี่ยนะที่เป็นชาวไม่รู้ภาษาเลยเนี่ยมากกว่า เรียกว่าประเทศที่เจริญกับไม่เจริญไหนมากกว่าประเทศที่ไม่เจริญเนี่ยมากกว่า แล้วในประเทศที่เจริญเหล่านั้นเนี่ยนะวัฒนธรรมมายาวนานเนี่ยนะ ที่จะได้รับวัฒนธรรมคืออริยะเนี่ยนะคำสอนของพระอริยะมีกี่ประเทศ ตอนนี้นะ ประเทศที่รับพุทธศาสนาถ้าแบบเถรวาทเนี่ยประมาณ5ประเทศไม่เกินนี้เท่าไหร่ นะมีพม่ามีไทย มีเขมรศรีลังกา หลักๆเท่านี้แหละ ลาวก็โอ้โห ไปหาตรงไหนก็ไม่รู้นึกไม่ออกเลยอ่ะ ใช่ไหมเวียดนามนี่ไปหนักเลย และในประเทศเหล่านี้เนี่ยนะซึ่งเมื่อเทียบระดับโลกแล้วนิดเดียวจริงๆ65ล้านศึกษาคำสอนกี่คน ประเทศไทยเนี่ยนะประมาณ60กว่าล้านเนี่ย ศึกษาคำสอนเนี่ยนะ ในจำนวน100คนเนี่ยมีไหมคนหนึ่งเลยเอา ในเพื่อนเราเลยนะ100คนเนี่ยในหมู่บ้านของเราทั้งหมู่บ้านเลยนะศึกษาธรรมะถึง3คนไหม อย่างคนต่างจังหวัดเนี่ยนะอย่างหมู่บ้านของธรรมาเนี่ยที่เรียนธรรมะเนี่ยไม่ถึง10คนแน่นอนเลยประมาณเกือบพันคนเนี่ย นะ500-600หลังคาเรือนเนี่ยนะศึกษาธรรมะไม่เกิน10คน คิดดูนะว่าน้อยน้อยแล้วในบรรดาน้อยๆเหล่านั้นเนี่ยนะมีอะไรเป็นข้อมูลหลักฐาน เนี่ยนะคัดมาอีก แล้วข้อมูลหลักฐานเนี่ยใครทรงได้เท่าไหร่ ที่จะเอาไปพิจารณาและปฏิบัติตามนั้นได้มีกี่คน ก็จะเริ่มหมดแบบเนี้ยพุทธศาสนาก็จะร่อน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 มาถ้าไม่มีบุญระดับหนึ่งจริงๆยังไงก็หมดแต่บุญเนี่ยมันทำกันได้นะ แต่อย่าคิดว่าโอ้ไม่มีก็เลยเลิกเลยแต่ก็เชื่อว่าบุญเนี่ยเจริญได้ทำได้ใช่ไหมบุญถ้าใครมองเห็นกุศลจิตมองเห็นความรู้ความเข้าใจในคำสอนเป็นเหมือนทรัพย์เมื่อไหร่ ก็สามารถที่จะพอกพูนได้ใช่ไหมทรัพย์ข้างนอกก็ไม่ใช่หาง่ายนะ ถ้าไม่เรียนมาข้างโลกจริงๆถ้าไม่ได้มีความพยายามระดับหนึ่งจริงๆเนี่ยก็ ไม่ใช่ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นะ แล้วทางธรรมเนี่ยนะถ้าเราไม่มีความเพียรพยายามจริงๆแล้วจะ เจริญงอกงามได้อย่างไร ที่กล่าวเนี่ยนะก็คือกล่าวถึงว่าคนที่เสื่อมประโยชน์จากพระพุทธศาสนานี่มีมากมายมหาศาล แล้วพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นของที่ยากเป็นของที่ลึกซึ้งถ้าหากว่าเราไม่ทุ่มเทให้กับการศึกษามากระดับหนึ่งเนี่ยนะ ก็ยาก เพราะฉะนั้นของเราก็เหมือนกันปลีกเวลาเนี่ยนะใน24ชั่วโมงเนี่ย สัก1ชั่วโมงเนี่ยได้ไหมในการ ค้นคว้าให้จริงๆสักวันละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงเป็นต้นเนี่ยนะเอาเป็นการเป็นงานนะมันจะนั่งฟุ้งซ่านนะ <laughs> ให้ได้ทรงจำหรือตั้งใจจริงวันละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงตั้งแล้วโหปีหนึ่งได้ตั้งหลายร้อยชั่วโมงแล้วนะ ใช่ไหมถ้าทำอย่างนี้สัก10ปีอ่ะกี่พันชั่วโมงละ โอ้หลายพันชั่วโมงแล้วนะ สัก20ปีอ่ะ โอ้หลายพันชั่วโมงแล้วนะถ้าตั้งใจเอาเป็นงานเป็นงานนี่เราสะสมชวนะที่เป็นคำสอนนี่มากเท่านั้นแหละ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มอีกวันหนึ่ง2ชั่วโมง แต่2ชั่วโมงเนี่ยนะแล้วอีก22ชั่วโมงอ่ะคิดเป็นบาปอ่ะคิดดูคุ้มหรือเปล่า นะมีพระสูตรอีกหลายสูตรที่พระองค์กล่าวไว้ว่าเธอทั้งหลายเนี่ยนะอย่าประมาท รีบขวนขวายศึกษาพระธรรมคำสอนรีบปฏิบัติเธอเพราะว่าในยุคช่วงนี้มนุษย์ยังมองกันด้วยสายตาที่เป็นมิตรกัน เหมือนน้ำกับน้ำนม ถ้าหากว่าเมื่อใดที่มนุษย์มองกันด้วยสายตาที่โทสะนี่นะ เมื่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแล้วจะเจริญกุศลได้ไหมคนทะเลาะเบาะแวงกันเนี่ย ทุบตีด่ากันหรือสงครามระเบิดดังตุ้มตามตุ้มตามมานั่งอ่านพระไตรปิฎกได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นโอกาสบ้านเมืองที่จะสงบร่มเย็นนี่ก็หายาก นะถ้าเราศึกษาในระดับโลกเนี่ยนะถ้าเมืองจีนเนี่ยประวัติหลังๆก่อนสงครามเกือบทุกปีเลยยิ่งสมัยสามก๊กเนี่ยนะสงครามทุกปีเลยอ่ะ วางแผนรบเนี่ยนะผู้ชายนี่มีโอกาสศึกษาธรรมะอะไรหรอก นะจับฝึกวิชาดาบอย่างเดียวใช่ไหมเข็นฆ่ากัน มีแต่เป็นลักษณะนั้นนะเพราะที่จะได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนับว่าหายากมากอย่างถ้าพูดไปธรรมดาทั่วไปนะอย่างชาวเชียงใหม่ที่มาศึกษาแบบนี้เนี่ยนะ ทั้งประเทศไทยนี่มีกี่แห่งที่มาศึกษาในลักษณะนี้เนี่ย น้อยมาก
ผมว่าแทบจะไม่มีนะ
เจนพร
ดูแล้วแทบจะไม่มีนะ
มีบ้างแต่ก็น้อยมาก นะมีอยู่บางแห่งอย่างกรุงเทพนี่มีอยู่หลายแห่งด้วยกัน แต่เขาศึกษาเฉพาะเช่นวันเฉพาะวันพุธแต่ว่าที่จะทุกวันเลยเนี่ยนะแบบนี้นี่ หายากมาก แล้วไอ้ยากๆแบบนี้แหละสามารถยาวเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็มามองความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงว่าจะได้กี่เดือน และจะได้กี่ปี และ จะได้อีกกี่หลายปีอย่างเงี้ยมันอุปสรรคเนี่ยมากมายมหาศาลคือชีวิตเราเนี่ยน้อยอยู่แล้วใช่ไหมคำสอนก็ลึกซึ้ง นะจิตใจก็ฟุ้งซ่าน ฟังธรรมก่อนน้อย <laughs> เพราะแล้วจะปฏิบัติยังไงนะ คือถ้าเราไม่ฝึกอ่านเนี่ยนะ รับรองว่าจะร้อยพระไตรปิฎกไม่ได้ถ้าร้อยสูตรไม่ได้นะถ้าเราไม่เริ่มฝึกอ่านเนี่ยร้อยสูตรไม่ได้ พอร้อยพระสูตรไม่ได้เนี่ยนะมันก็จะมือเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนก็จำเป็นบทเป็นบทเป็นบทเสร็จมันหนัก คือหลังจากที่ศึกษาประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยนะเมื่อเราอ่านจริงๆสัก 3-4 ปีเนี่ยติดกันเนี่ย มันเชื่อมพระสูตรไม่ติดเมื่อมันเชื่อมไม่ติดเนี่ยมันชักไม่สนุกแล้ว นะคนที่เรียนนะถ้าไม่มีคนแนะนำในการเชื่อมโยงพระสูตรระดับหนึ่งนะ อ่านแล้วมันก็จะอยู่คนละสูตรคนละหนคนละแห่งคนละหนคนละแห่ง มันเชื่อมต่อกันไม่ติดนะคือนี่คืออุปสรรค ถ้าเราไม่ฝึกอ่านตั้งแต่ต้นแล้วฟังวิธีเชื่อมพระสูตรว่าสูตรนี้เชื่อมแบบที่อื่นอย่างไรสูตรนี้ไปอยู่กับสูตรอื่นอย่างไรไปต่อกับสูตรอื่นอย่างไรเนี่ยนะ ใหม่ๆเราบอกว่าเหมือนอ่านภาษาไทยได้ไม่มีปัญหาอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอเอาเป็นการเป็นงานจริงๆไม่ได้นะ ที่ว่าไม่ได้เพราะอะไรสงสัยเกือบทุกคำเลย ลองสังเกตดูว่า ถ้าเราแน่จริงนะอีกในหนึ่ง อ่านสักสูตรหนึ่งที่เราคิดว่าเราเข้าใจที่สุดนะ แล้วตั้งใจจะไปเล่าให้สักใครฟังสักคนหนึ่ง แล้วถ้าเขาเนี่ยเป็นเราแล้วเขาถามปัญหาในระหว่างที่เราพูดอ่ะเอาคำที่เราพูดนั่นแหละถามมา เขาถามเราโดยประการต่างๆเนี่ยเราจะตอบเขาว่ายังไง แล้วถ้าเขาจะเชื่อมอีกสูตรหนึ่งมาถามเอ๊ะสูตรนี้กับสูตรนั้นมันเข้ากันยังไง เราก็ตั้งคำถามแบบนี้บ่อยๆแล้วเราจะเริ่มรู้ว่าเรารู้อะไรกันบ้างเนี่ย เพราะว่าอ่านแค่ภาษาไทยอย่างเดียวไม่ใช่ว่าจะเพียงพอที่ว่าไม่เพียงพอก็คือเราต้อง ศึกษาค่อนข้างจะมากพอสมควรนะพระสูตรเนี่ยถ้าอ่านต่ำกว่า100สูตรเป็นต้นไปแล้วเนี่ยคงลำบากจริงๆถ้าเราไม่ฝึกตรึกนะ เราจะไม่มีข้อสงสัยเลยนะ ถ้าหากว่าศึกษาธรรมะโดยที่เราไม่สงสัยอะไรเลยนะ แสดงว่าเราไม่โตเลย จริงๆคือโลกของความคิดไม่มีพุทธิทางวิญญาณขึ้นมาเลยอ่ะ เพราะหนึ่งเพราะว่าถ้าลักษณะการเจริญเติบโตของความคิดนะจะต้องเชื่อมเนื้อหาไปได้เรื่อย เขาจะมีความสุขไปเรื่อยแล้วก็จะมองเห็นพระธรรมสูตรโน้นสูตรนี้สัมพันธ์กันนะความลึกซึ้งก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็จะสบายใจมากขึ้น จนกล้าว่าธัมมังสรณังคัจฉามิก็พูดได้ค่อนข้างเต็มปากเต็มคำอ่ะนะก็ต้องเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าเราศึกษามากๆขึ้นเราก็ต้องมั่นคงในพระรัตนตรัยมากขึ้นนะเพราะว่า พระรัตนตรัยก็จะบอกเราเรื่อยใหม่ๆเหมือนกับว่าเราต้องไปจดจำท่านอะไรท่านทั้งหมดเนี่ยนะแต่นานๆพระธรรมเนี่ยจะบอกเราเองนะถ้าเราศึกษาไประยะหนึ่งแล้วนะ ที่เหลือพระธรรมจะบอกเราเองหมดแล้วว่าขณะนี้ควรทำอย่างนี้ควรทำอย่างนี้ควรคิดเรื่องนี้ควรพิจารณาอย่างนี้ถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้เสียแบบนี้นะพระธรรมจะบอกหมดเลย เราเกี่ยวข้องกับคนนี้เราจะเสียหายเรื่อง1 2 3 4เนี่ยนะพระธรรมที่เราศึกษามาจะบอกเราหมดเลย ถ้าเราพูดคำนี้เราจะเสียหายเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นถ้าเราพูดคำนี้จะได้ประโยชน์แบบนั้นแบบนั้นนะพระธรรมจะบอกเราหมดเลย ก็ได้ยินนะว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อย่างเหมือนกับพระภิกษุทั่วไปเนี่ยเหมือนกับว่าต้องรักษาพระวินัย แต่จริงๆแล้วถ้าศึกษาเข้าใจถูกเนี่ยพระวินัยรักษาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น พระวินัยเป็นเครื่องรักษาพระภิกษุเพราะว่า พระวินัยเนี่ยนะก็เหมือนกับพระภิกษุทั่วไปก็เหมือนกับลูกที่ไม่ได้รู้อะไรเป็นคุณเป็นโทษเป็นอะไรเลย ถ้ามีศรัทธาในพระวินัยแล้วพระวินัยจะบอกเองสิ่งนั้นอย่าทำนะอันนี้เหวนะนี่อย่าไปนะ นานๆเข้าโหพระวินัยนี่รักษาเรา แล้วกุศลธรรมที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็เป็นอริยทรัพย์ด้วยใช่ไหมกุศลจิตเหล่านี้ก็เป็นอริยทรัพย์ด้วยเมื่อเป็นอริยทรัพย์ชีวิตเราก็ไม่เป็นหมันไปเยอะแล้วนะชีวิตเราก็สามารถที่จะเจริญงอกงามไปเรื่อยๆ